เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะไปตามหาสุดยอดของอร่อยกันอีกหนึ่งวัน นะครับ วันนี้เราจะไป ตามหาเนื้อสุดยอด ที่สุด นะครับ ของบรรดาพลพรรครักเนื้อหรือ Meat Lover นะครับ เนื้อที่ว่านั้นคือเนื้อโพนยางคำตามผมมา เนื้อที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ว้าว ทำไม เนื้อโพนยางคำถึงเป็นเนื้อที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยล่ะครับ เริ่มแรกเดิมทีนะครับ เนื้อที่ เป็นเนื้อสุดยอดของโลกนะครับนับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะมีเนื้อของทางญี่ปุ่นถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื้อทางฝั่งยุโรปนี่ก็คือแตะต้องไม่ได้นะครับ เนื้อทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็น เนื้อวากิวนะครับ เนื้อมาซาสกะนะครับ แล้วก็บางทีก็จะเป็นเนื้อโกเบ นะครับ เป็นหมูบ้างนะครับเนี่ยเขามีวิธีกรรมวิธีเลี้ยงต้องนำเข้า ทางประเทศไทยเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่า ก๊อปปี้ ที่ก๊อปปี้ก็เลย ทางกรมปศุสัตว์นะครับเขาก็เลยมี แผนการที่จะ ทำเนื้อลักษณะนี้ขึ้นมาบ้าง นะครับ ก็ได้มาทดลองอยู่ที่สหกรณ์โพนยางคำจังหวัดสกลนคร นะฮะจังหวัดสกลนคร อยู่ที่แถวๆในเมืองนี่แหละครับ ผมก็ใจว่าเป็นอำเภอเมืองนะ อำเภอเมืองแต่ว่าอยู่ ตำบลโพนยางคำก็เลยเรียกเนื้อชนิดนี้ว่าเป็น ชื่อว่าเนื้อโพนยางคำ นะครับ เข้าใจว่าจะเป็นการเลียนแบบการเลี้ยง วัวของทางญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ ให้กินอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะครับ อุดมไปด้วยไขมันไม่ต้องออกกำลังกายเยอะ เปิดเพลงให้มันฟัง นะครับ บางเจ้าคงให้มันกินเบียร์นะครับ หนักกว่านั้นก็คืออาจจะมีการนวดด้วยนะครับ อาจจะมีสปาเล็บสปาเท้า สปาแขนสปาขาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เนื้อมันออกมานุ่ม ไม่เครียด ถึงตอนฆ่ามันก็คือฆ่ามันชั่วโดยไม่ให้มันรู้ตัวนะครับ มันก็เลยเป็นเนื้อที่มีความสุขครับ กินเข้าไปก็คงจะมีความสุขประมาณนั้นนะฮะเท่านั้นยังไม่พอครับ หลังจากเชือดมันเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอามากินเลยได้นะครับ ก็ต้องเอาไป แขวนนะครับ ให้มันเป็น สันดาบก่อน คือไม่ใช่ว่าฆ่าชั่วนะครับ แล้วก็เอาเนื้อมันไล่ๆๆๆแล้วเอามากินได้เลย ก็ต้องหลังจาก เขาเรียกอะไรล่ะ ประหารชีวิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอาไปแขวนอยู่ในห้องเย็นนะปล่อยให้เนื้อมันสันดาปของมันก่อน นะครับ เมื่อได้ที่เรียบร้อยแล้วถึงจะเอาออกมาขาย ขายส่งไปทั่วประเทศ ใช้ ชื่ออย่างเป็นทางการว่าเนื้อโพนยางคำ วันนี้เราจะพาเข้าไป ถึงใน สหกรณ์กันเลยทีเดียว นะครับพาไปซื้อถึงต้น แหล่งกำเนิดเลยนะครับ แต่ว่า จะพาไปดูถึงคอกเวลาเขา ชำแหละ หรือไม่ก็เป็นวัวที่ รอ ที่จะเข้าสู่ขั้นตอน แบ่งเป็นชิ้น นะฮะที่เลี้ยงอยู่ในคอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันดูจะทรมานใจคน ผู้รักสัตว์ไปหน่อยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตไม่โชว์นะครับ ไม่โชว์ รู้สึกว่ามันจะโหดร้ายไปหน่อย เอาแค่ไปซื้อกันละกันนะฮะวันนี้ เรามาถึงแล้วครับสหกรณ์โพนยางคำ อยู่ด้านในนี้ ปิด 2 ทุ่มนะครับ ไปเราไปดูกัน ไปตามมาตามมา อ๋อ ได้มาแล้วครับ คุณผู้ชม1ชิ้น ตอนนี้นะครับ ได้มา1ชิ้น1แพ็คมี2ชิ้นนะครับใหญ่ๆเป็นเนื้อสันนอก2ชิ้นนี่239 บาทเป็น240นะครับ2ชิ้น240ก็ตกชิ้นหนึ่งประมาณ120 บาทกำลังพอเหมาะนะครับผมไม่อยากจะนึกเลยว่าเวลาไปอยู่บน ในร้านอาหารแล้วมันจะราคาเท่าไหร่700กิโลละ700โลละ700แม่เจ้า จะแพงไปไหนเนี่ย ผู้ชม มันไม่ใช่ว่าเนื้อของโพนยางคำนี่ในราคา700ตลอดนะครับ เนื้อโพนยางคำเนี่ยมันจะ แบ่งเป็นหลายส่วนครับส่วนช่วงหัวไหล่นะครับส่วนช่วงสันนอกสันในราคาไม่เท่ากัน นะครับแตกต่างกันกับเนื้อที่ขายด้านตลาดด้านนอกด้านหน้าสหกรณ์นะครับเขาก็จะมี เนื้อขายอยู่เหมือนกันก็เรียกเนื้อโพนยางคำเหมือนกันแต่ไม่ใช่เนื้อของสหกรณ์นะครับขายอยู่ด้านหน้า นะครับก่อนจะถึง นะครับก็ว่ากันไปแต่ว่าเขาขายไม่แยกเป็นชิ้นส่วน นะครับ ไม่แยกเป็นชิ้นส่วนแต่ว่าใช้เป็น รวม สตาร์ทอยู่ที่ ของ สหกรณ์นะครับสตาร์ทอยู่ที่ประมาณสัก200กว่าบาท300ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับชิ้นทีโบนก็ โทษทีครับเสียชิตภาพก็อาจจะราคาก็มี300 400 500นะครับ700แต่วันนี้เราไปซื้อสุดยอดไม่ได้ก็คือเนื้อสันใน กิโลหนึ่งประมาณ 1,400 แต่เขาไม่ได้แพ็คไว้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมจะหา ทานเนื้อ โพนยางคำที่ไหนได้ครับ ใช่ คงเป็นร้านหมูกระทะมั้ง ฮ่าครับ
ใส่บ่